พอดีว่า คลิปวิดีโอตะกี้นะครับ ภาคแรกนี้ผมไปถึงตอนที่จะใส่หม้อน้ำแล้วนี่ผมก็ใส่เรียบร้อยนะครับ พอดีแบตหมดมันตัดไปเลยครับพอมาก็เริ่มใหม่ก็เป็นแบบนี้เลย ก็คือใส่เรียบร้อยผมก็ใส่ อ่ากาดตัวนี้นะครับฝาครอบตัวนี้นะครับเรียบร้อยมีสองชิ้นบนล่างเสร็จแล้วก็ใส่ท่อยางหม้อน้ำล่างใส่ท่อยางหม้อน้ำบน อ่าแล้วก็ประกอบกรองอากาศเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ใส่ แบตเตอรี่ใส่ ท่อ นะครับ ท่อท่อตัวนี้นะครับ นะครับใส่ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับแล้วผมก็เริ่มเติมน้ำแล้วนี่ผมเติมไปห้าลิตรแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเติม ต่อไปนะครับโอเคครับอันนี้ก็คือจบละ นะครับก็เหลือแค่ test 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 ระบบนะครับ ไล่ลมแล้วก็เติมน้ำหม้อน้ำไม่ครบก็เป็นนั้นจบการเปลี่ยนหม้อน้ำครับจาก ของเดิมนะครับที่เป็น ติดรถมานะครับสิบห้าปีรั่วแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียมนะครับ นะครับมันจะมีภาคหนึ่งภาคสองนะครับแต่ผมจะลง YouTube ไว้ต้องขออภัยที่ คลิปมันไม่ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่า แบตมันหมดไปก่อนครับอันนี้ก็ใกล้หมดแล้วผมเอามาใช้ก่อนนะครับ ไงคลิปนี้และคลิปก่อนหน้านี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้โอกาสหน้า นะครับถ้ามีอะไรผมก็จะมาลงให้ดูอีกนะครับมันเป็นการทำเบื้องต้นนะครับผมก็เพิ่งถอดครั้งแรกนะครับไม่ยากนะครับ ง่ายๆยากสุดก็คือตอนถอด น็อตยึดแผงแอร์แล้วก็ห้อยแล้วก็ถอดแผงแอร์ออกจากหม้อน้ำนะครับอันนี้ โอเคครับโอกาสหน้าเจอใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ